ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดียายเวียวอยู่ใส่
อยู่เฮือนนี่แหล้ว
วุ่นวายบ่
บ่
เอาเดี๋ยวจะเว้าให้ฟังเรื่องนี้เคลียร์จบแล้วแต่ว่าเว้าให้ฟังซื่อๆก็คือนอนอยู่ซื่อๆแล้วบัตรเครดิตถูกใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรสองครั้ง
เออ อุ้ย
แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรนี่เอามาคูณเป็นเงินบาท ห้าพันหกร้อย สองเทื่อ
เออป้า
แล้วหลิวก็เลยว่าเฮ้ยสงสัยมันเป็นมิจฉาชีพหลิวก็เลยบ่ได้สนใจหลิวก็เลยกดเข้าไปที่ในแอปพลิเคชันของบัตรเครดิตเสียเบิดเหลือศูนย์บาท
อืม อุ้ย
แล้วหลิวก็เลยว่าเฮ้ยมันของแท้มันมีคนใส่ก็เลยโทรไปที่ศูนย์บริการบัตรเครดิต
เออ
ของเจ้าของบัตรก็เลยบอกเขาว่าพอดีว่ามันมียอดใส่หนึ่งร้อยห้าสิบยูโรสองครั้งนี่ครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ดิหลิวบอก
เออเออ
เขาก็เลยถามรายละเอียดถามเขายืนยันข้อมูลเบียบโดนมากเงินใส่ไปตั้งหมื่นสองกว่าบาทนะ
เอามันมัน
แบบเงินเป็นศูนย์เลย
มันก็เป็นตาย้านเด็กคิ้วหลิวเหตุการณ์
แล้ว บ่รู้แล้วเขาบ่รู้พร้อมว่าไผใส่แต่ว่าฮู้แค่ว่าเอาไปจ่าย Google Ad ก็คือการยิงโฆษณาของ
เออ
Google
อีหยังหลิว
แล้วมันก็เลยเอาเงินใน Google เข้ามาวันนี้เจ้หลาบ่เจ้หลาก็อยู่บ่
ฟังน้องเว้า เปิดเสียงก็ได้เออเป็นหยัง
เรื่องนี้ก็คือจบแล้วแต่ว่าเว้าให้ฟังบัตรเครดิตจานดิวถูกใส่ไปหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรสองครั้ง
ตาย้านเนาะ อ๋อ
เงินหายไปรวมกันหมื่นสอง
อ๋อ
ตอนแรกคิดว่ามันเป็นของปลอมไงตอนแรกคิดว่าแบบว่าส่งข้อความพวกมิจฉาชีพก็เลยนอนชิวอยู่ก็เลยว่าเฮ้ย
ย้าน การ จัง แหละตาสีตาสา
เลยลองกดเข้าไปเบิ่งแอปธนาคารที่เป็นเจ้าของบัตรนี่เงินที่มันเคยคงเหลือหมื่นกว่าบาทเป็นศูนย์เงินเบิดนั่นล่ะก็เลย
เนาะ เออมันคือแฮกของหลิวได้
บ่รู้บ่รู้แต่ว่ามันน่าจะได้อะไรไปได้เลขบางเขาก็เลยถาม
นี่แหละเลขมันเป็นตาย้าน
เขาก็เลยถามว่าผูกกับอะไรแต่ว่านี่เรื่องนี้จบแล้วเรื่องนี้ก็คือโทรเคลียร์กับธนาคารเรียบร้อยแล้ว
บ่ธนาคารมันอันนี้เฮาบ่บ้านนี่
ธนาคารบอกว่ายอดนี้จะบ่ทันได้เรียกเก็บในบิลนี้แต่ว่าถ้ามันยังมีบิลเรียกเก็บมาจะพึ่งจ่ายไปให้ธนาคารเดี๋ยวธนาคารจะไปเคลียร์กับทางที่เขาจ่ายสิ่งที่มันเอาไปจ่ายก็คือ Google Ad เหมือนตอนเดียวกันกับเจหลาโดนใน Facebook แต่ว่าเจหลาบ่ได้เป็นเงินเจหลาตอนนั้น
หลิวได้ผูกบัตรไว้ในอันนั้นอยู่บ่ล่ะ
เออเขาก็เลยถามว่าได้ผูกบัตรกับอะไรบ้างถึงเลยบอกว่าบ่มีครับผมจ่ายหยังผมก็ขอ โอ ที พี ตลอดก็เลยคิดว่าจะไปลบออกก็เลยต้องไปลบออกใน Google ก่อนตอนนี้แล้วเหลือใน Shopee บ่ได้ไปลบ
ใน Shopee ที่เฮาเอาเลขบัญชีเฮาไว้น่ะบ่พร้อมเพย์น่ะบ่
แม่นก็เลยคิดว่ามีสองหม่องนี่ละที่ใส่บัตรเครดิตจ่ายแล้วก็อยู่ในโลตัสแต่ว่าในโลตัสเนี่ยเขาแตะบัตรเอานะนั่นล่ะก็เลยถามสรุปเขาเขาก็เลยสรุปให้ฟังว่าคุณอภิเษกบ่ต้องจ่ายยอดนี่เป็นเงินเข้ามาในสิ้นเดือนนี้ถ้ามีเรียกเก็บไปเดี๋ยวธนาคารจะคุยกับ Google ว่ายอดนี้คุณอภิเษกบ่ได้เป็นคนใส่เอง
อืม
คันมันมียอดมาก็อย่าเพิ่งจ่ายไปแล้วบัตรนี้ถืออายัดไปแล้วใส่ไปได้แล้วบัตรนี้เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรใหม่มาให้อีกสิบสี่วัน แต่ว่าภายในเก้าสิบวันผู้ใดระยะเวลาใส่ในการคุยกับ Google ว่า Apisek บ่ได้เป็นคนจ่ายยอดนี่เลยโทรมาเพื่อความปลอดภัยนะคอยโดนกับตู่เลยที่เรียกว่ามันแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนาะ
หมายถึงมันโทรมาแต่หมอที่แรก
บ่เขาส่งข้อความเข้ามาในโทรศัพท์คือจังยามเขาไปซื้อของในโลตัสแล้วเขาจ่ายโดยบัตรเครดิตมันจะส่งข้อความเข้ามาบอกว่าคุณใช้เงินจังสิแหม
เออโอ้บาดนี้มันก็ส่งข้อความมาบอกว่าจ่ายเงิน
แม่นอันนี้มันเป็นบริการของธนาคารอยู่แล้วธนาคารเป็นคนส่งมาโอเคสวัสดีครับแบบอันตรายเตือนกันนะสดร้อนๆนะเงินเสียเป็นหมื่นตอนแรกนึกว่าคอลเซ็นเตอร์ส่งข้อความมาหลอกไงมันส่งมาแบบมีการใช้บัตรเครดิตของคุณที่ Google Ad แบบเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรเด้งมาตอนแรกตึ้งนึงบ่ได้สนใจไงพอเด้งตอนสองปุ๊บเฮ้ยมันแม่นบ่นี่ก็เลยเข้าไปเช็คในแอปพอไปเช็คในแอปเสร็จปุ๊บหายเงินที่เคยมีแบบอยู่ในวงเงินน่ะหายไปเลยแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วโทรไปแจ้งอายัดเขาว่าฮัลโหลผมไม่ได้ใส่เด้นี่ครับผมไม่ได้ใส่ดิตัวในผมนะเด้อเขาก็เลยว่าบัตรนี้ใส่บ่ได้เด้ว่าสั่นก็เลยว่าโอเคครับเดี๋ยวจะส่งบัตรใหม่มาให้โอเคโอเคขอบคุณครับเพื่อจะบ่โดนกับเจ้าของเขาก็บ่รู้ว่าเขาพลาดมองไหนนะเตือนภัยทุกคนนะเกือบถ้ามัวมีเป็นแสนเป็นล้านเศร้าใจไปสวัสดีครับ เจอกันขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลผ่านมาหลายวันแล้วเรื่องเคลียร์จบไปบัตรเครดิตที่แจ้งธนาคารไปไงธนาคารเขาก็เลยอายัดให้ซึ่งบัตรใบเดิมใช้บ่ได้เลยทางธนาคารเขาก็เลยส่งบัตรใหม่มาให้นี่ ส่งส่งใบใหม่มาให้เลยแบบชิวๆแบบฟรีนะเดี๋ยวก่อนที่จะคุยถึงเรื่องบัตรใหม่วิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้เขาทำยังไงก็คือตอนแรกที่เขาได้รับข้อความว่ามีการใส่ตังในบัตรของเขาที่หลังบัตรเขาจะมีเบอร์ศูนย์ของธนาคารเขาก็โทรไปเลยโทรไปฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีมียอดใช้จ่ายเข้ามาที่ข้อความผมครับหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรสองครั้งซึ่งผมไม่ได้ใช้ครับที่ธนาคารเขาก็จะถามรายละเอียดยืนยันตัวตนเขาพวกข้อมูลส่วนตัวนะเขาก็ตอบไปแล้วเขาก็แจ้งไปว่าเขาบ่ได้ใช้ซึ่งยอดนี้เขาบ่รู้ว่าไผเอาไปใส่ทางธนาคารเขาก็เลยแจ้งมาว่าโอเคเดี๋ยวขั้นต้นจะอายัดเลขที่บัตรนี่ให้ก่อนซึ่งมันจะใส่บ่ได้ตกลงบ่ผมก็เลยตกลงอายัดไปเลยเดี๋ยวธนาคารเขาก็จะยกเลิกไปเขาก็ใส่บ่ได้ทางธนาคารก็จะส่งบัตรใหม่มาให้ครับก็ใช้เวลาอีกเก้าสิบวันในการติดต่อไปยกเลิกกับ Google Ad ไง Google Ad เป็นคนที่รับยอดนี้ไปอ่ะบ่รู้ว่าไผเอาไปใส่ไงซึ่งวิธีการก็คือถ้ายอดสิ้นเดือนนี่รวมสองรายการเข้ามานี่เขาก็บ่ต้องจ่ายเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกมานะส่วนบัตรใหม่ก็คือได้มาแล้วแบบฟรีๆนะได้แบบบัตรใหม่ฟรีๆเลยบ่ได้เสียจักบาทดีมากแบบดีจะจัดนะแล้วเขาก็เลยมองย้อนไปว่าเฮ้ยแล้วข้อมูลพวกนี้มันจะหลุดไปตอนใดอ่ะไม่รู้ว่ามันหลุดไป จากเขาผูกกับแอปอื่นหรือเปล่านะสิ่งที่เขาผูกก็คือมี Shopee แล้วก็ Google Pay สองอย่างแล้วหลังจากนั้นเขาก็มีแค่เอาไปใส่บัตรจริงเอาไปแบบแตะจ่ายแตะจ่ายนะเกือบไปซึ่งรอบนี้ก็คือเขาก็รอฟังผลอีกเก้าสิบวันไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่าเรื่องนี้แต่ว่ายอดที่อยู่ในแอปธนาคารก็คือยังเหลืออยู่ยังมียอดใส่จ่ายสามร้อยยูโรอยู่ยังไม่หายไปนะหลังจากที่เขาได้บัตรมาใหม่เขาก็เปิดใส่บัตรใหม่แล้วบัตรเดิมเขาก็ทำลายทิ้งเลยเขาไม่ต้องเก็บไว้นะโอเคนะฮะถ้าทุกคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็บ่ต้องตกใจนะขั้นที่หนึ่งก็คือโทรไปหาธนาคารก่อนเลยอันที่หนึ่งโทรไปหาธนาคารก่อนเลยอันที่สองก็แจ้งรายละเอียดเขาเพื่อให้เขาแก้ไขให้อันที่สามรอรับบัตรใหม่แล้วก็เปิดใช้งานอย่างยอดเยี่ยมขอให้ทุกคนใช้บัตรเครดิตอย่างปลอดภัยถ้าเกิดปัญหาก็ค่อยๆแก้อย่างมีสติเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่สุด เจอกันครับบ๊ายบายครับ สุดที่จัด
ธนาคารจะทำการบันทึกการสนทนานี้
เตอร์กิรวิทย์รับสายยินดีให้บริการครับโอเคครับตรงนี้ข้อมูลครบถ้วนนะครับเดบิตหรือว่าเครดิตครับ
บัตรเครดิตครับ
เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลในระบบด้วยนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบยูโรเนี่ยครับ
วันไหนครับคือใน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 บิลใบเสร็จสักครู่นะครับเดี๋ยวผมดูให้ครับวันที่หนึ่งก็คือหนึ่งสิงหาใช่ไหมครับ
ว่า อ่าหนึ่งกันยายนครับ
หนึ่งกันยานะครับ
ใช่ครับ
อ๋อหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรสองครั้ง
ตรงนี้เป็นรายการ Google นะครับคุณคุณลูกค้าได้ได้ตัดบัตรผ่าน Google บ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ห้าพันแปดร้อยสิบสองจุดเก้าศูนย์ครับสองยอดเลยนะครับคุณลูกค้า
ใช่ครับมันมีสองยอดครับ
อ๋อยอดนี้คือคุณลูกค้าไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอลูกค้าถือสายสักครู่นะครับตรงนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณเก้าสิบวันทำการนะครับในการที่จะปฏิเสธยกเลิกรายการนะครับสำหรับยอดนี้ที่ขึ้นโชว์กับทางใบเสร็จหรือบิลของลูกค้าครับไม่ต้องจ่ายนะครับทางเจ้าหน้าที่ครับที่ดูแลในเรื่องทำรายการตรงนี้ครับก็คือได้ระงับแล้วก็ได้ทำรายการไว้เรียบร้อยแต่ต้องใช้ระยะเวลาเก้าสิบวันนะครับครับตรงนี้คุณลูกค้ามีคำถามอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ครับ ไม่มีครับเรียบร้อยชวนมาจากมาในใบเรียกเก็บใบเสร็จเขาไงเนี่ยยังมาเลยข้างล่างตรงนี้แต่ก็จะแบบว่าเอ้ยทำไมบ่จ่ายทำไมบ่จ่ายไป ก็เลยแบบโอ้ยมันจะปวดน่าจะโอเคนะเขาก็รอชมอีกเก้าสิบวันถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ก็น่าจะโอเคเรียบร้อยหมดนะขอให้ทุกคนใส่บัตรเครดิตอย่างปลอดภัยเจอกันบ๊ายบายรอบที่สามนะ